ทุกคนครับวันนี้พี่ Mhee Solarcell จะพามาดูงานติดตั้งแผงโซล่าเซลล์บนหลังคาซึ่งช่างทั่วๆไปสามารถติดตั้งได้ง่ายๆด้วยตัวเองครับขั้นตอนแรกเลยนะครับเราก็ทำการยึด L feed เห็นไหมครับเราก็ถอดน็อตเก่าบนหลังคาออกแล้วก็น็อตใหม่ใส่เข้าไปแล้วหลังจากนั้นนะครับก็เอารางอลูมิเนียมมาวางไว้ทำแบบนี้นะครับเป็นคู่แล้วก็ทาด้วยนะครับ roof shield กันซึมเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะครับจากนั้นครับนำเอาแผงโซล่าเซลล์ขึ้นมานะครับอ่านี่ครับดูครับทีมงานช่างตอนนี้เป็นงานติดตั้งแอร์โซล่าเซลล์นะครับสำหรับช่างที่อยากเรียนรู้นะครับที่โชว์รูมพี่ Mhee Solarcell เรามีเปิดสอนฟรีนะครับมาเรียนรู้แล้วเอาไปประกอบอาชีพได้เลยนะครับเรายินดีสนับสนุนนะครับให้กับท่านนะครับสามารถที่จะเข้ามาขอแบบแปลนการติดตั้งนะครับหรือว่าเข้ามาปรึกษาเรื่องงานติดตั้งได้เลยนะครับอ่ะทีนี้นะครับแผงโซลาร์เซลล์เวลายึดเนี่ยมันจะมีตัวยึดแผงอยู่สองตัวด้วยกันตัวแรกเลยก็คือ end clamp นะครับเอาไว้ยึดแผงแผ่นแรกแล้วก็แผ่นสุดท้ายนะครับแล้วก็บริเวณตรงกลางระหว่างแผงเราจะใช้ middle clamp เดี๋ยวนะครับทีมงานช่างนะครับจะทำให้ดูแต่ก่อนที่เราจะยึด middle clamp นะครับระหว่างแผงด้วยกันเราจะทำการเสียบสายไฟนะครับเสียบปลั๊กซะก่อนนะครับแผงโซลาร์เซลล์มันจะเป็นปลั๊กนะครับเราก็เสียบก่อนเลยนะครับนี่ครับตัวนี้คือ middle clamp เห็นไหมครับ middle clamp เนี่ยนะครับเขาจะทำหน้าที่ในการยึดแผงโซลาร์เซลล์แผ่นซ้ายและแผ่นขวาเข้าด้วยกันเห็นไหมเพราะว่าเขาจะอยู่ตรงกลางเลยชื่อ middle clamp เห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นแผ่นสุดท้ายแล้วคือด้านริมสุดของแผ่นนะครับด้านซ้ายสุดเลยหรือว่าด้านขวาสุดเขาเรียกว่า end clamp เห็นไหมครับเป็นตัวจบนั่นเองจากนั้นมาก็นะครับจะต้องนะครับติดตั้งพวกกาวลักนะครับเดินระบบสายดินด้วยนะครับพร้อมพร้อมกับสายไฟโซลาร์เซลล์เดี๋ยวลากลงไปข้างล่างนะครับเอาไปต่อกับแอร์นี่ครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับทุกคนไม่ยากนะครับแต่ขั้นตอนจริงอ่ะเราก็จะมีทีมช่างคอยสอนท่านนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่กำลังสนใจเรื่องโซลาร์เซลล์ง่ายๆเลยนะครับมาเยี่ยมชมโชว์รูมพี่ Mhee Solarcell อยู่ติดสถานีรถไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆกับห้างเซ็นทรัลรามอินทรามีบริการจัดส่งโซลาร์เซลล์ทั้งแอร์ทั้งปั๊มนะครับไปให้ฟรีทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่สนใจกดติดตามช่องรายการพี่หมีไว้ครับ